เสร็จจากการเตรียม วัตถุดิบที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะเตรียม ไว้ทำอาหารพรุ่งนี้นะคะ ก็ออกมาหาเลาะ กินข้าวค่ะทุกคน กินข้าวนี่ร้านขนมจีนอู่ทองนะคะเส้นไปเชียงยืนนะร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่แล้วก็ มีสถานที่แบบให้เรานั่งผ่อนคลายนะคะได้นั่งชมวิวไปด้วยนะด้านหลังก็จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เป็นบึงนั่นแหละเขาเรียกบึงนะเป็นบึงเนียมนะคะตรงนี้เนาะเป็นบึงขนาดใหญ่เลยค่ะบรรยากาศก็ ร่มรื่นดีนะคะ ร่มรื่นดีมากๆเลย วันนี้ก็สั่งเมนูไปก็คือส้มตำนะคะแล้วก็ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนะแล้วข้าวเหนียว2กล่องนะคะทุกคน ไก่ย่างตัวหนึ่งกิน2คนค่ะ นี่ พูดนี่มาด้วยกันนะคะอันนี้กุ๊ก มากับกุ๊กมาก็เจ้าของร้านนะคะ อันนี้เป็นผู้ติดตาม เป็นผู้ติดตาม เป็นเลขาเขาค่ะเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยเขาค่ะ อันนี้ก็เลยมากินข้าวกัน นะ บรรยากาศเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศ รอบๆบึงมาให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะคะว่าสถานที่ตรงนี้มันก็เป็นที่นั่ง เรียกว่ามาทานข้าวมากินข้าวกันแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนได้นะคะบรรยากาศก็สบายๆอากาศดีค่ะโลกมีวิวให้เราชมด้วยวิวด้านหลังสวยเห็นไหมคะ วิว นี่ก็จะเป็นซุ้ม นะเลือกนั่งเอานะอันนี้ฝั่งมันมีโซนมี2โซนโซนด้านหลังก็จะเป็นร้านใหญ่โซนนู้นอันนี้ก็สำหรับไว้ลูกค้าต้องการเป็นส่วนตัวนะคะเราก็จะมานั่งโซนนี้กันนะคะ อันนี้ก็เป็น บึงนะคะบรรยากาศนะอันนี้รอบนี้เลย บรรยากาศดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะอ้อ เที่ยงยัง
เที่ยงค่ะ
เที่ยงตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงพอดีนะคะช่วงเที่ยง ของแก้วเมนูนะคะนี่ไก่ย่างนะคะ นี่ส้มตำตำซั่วไม่ใส่ปลาร้านะอันนี้แกง ผักหวาน แกงผักหวานมดแดงไข่มดแดงเมนูโปรดนะ เป็นเขาเรียกเมนูแบบ ชั้นสูงนะคะนะข้าวเหนียว คนละกล่องมีข้าวเหนียวกินเบิดนี่ก็อิ่มนะคะใหญ่ ข้าวเหนียว กินแค่นี้พอ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ ส้มตำจ้าส้มตำไก่ย่าง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงวันนี้มากินอาหารชั้นสูง กับบรรยากาศ ริมบึง บึงเนียม มองไปก็เห็นเนี่ย วิวที่สวยธรรมชาติค่ะ ลมก็พัดสวยๆอยู่ ก็ฮ้อนอยู่แต่ว่าก็ยังดีอยู่อย่างน้อยหนึ่งเพราะฝั่งนี้เป็นต้นไม้ฝั่งนี้เป็นบึง ก็พอทนได้อยู่ไม่ร้อนมาก มีพัดลมด้วยบนเพดาน นะมากินข้าวกันเด้อ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เลย
แซ่บอยู่ พอเลย กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็คือมากินข้าวที่นี่ก็ว่าจะมานั่งเอาบรรยากาศชิลๆหน่อยนะคะ แต่ความร้อนเนี่ยโหไม่ได้ปราณีเราเลยนะคะทุกคน ร้อนแต่วิวสวยไหมสวยค่ะ วิวสวยมากนะคะ บรรยากาศได้ไม่ได้ ความเย็นไม่ได้ ได้แต่ความร้อน ได้แต่ความร้อนนะคะ